สวัสดีครับผม พบกับช่างอู๊ดครับผม มื้อนี้มีปัญหาของเครื่องสูบน้ำนะครับผม ตัวนี้จะเจอปัญหาน้ำมันไหลนะครับ น้ำมันย้อยระหว่างคาบูนี่ล่ะ มันก้ำกึ่งระหว่างเข็มปิดน้ำมันนะครับ มันปิดบ่อยู่นะครับ กับสองสายน้ำมันมันแตก มันรั่ว มันร้าวนะครับ พอดีเครื่องนี้มาตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็เจออาการนะครับ สายน้ำมันมันหมดสภาพ มันเป็นรอยร้าวนิดๆนะครับ อยู่ช่วงโคนมัน มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันซึมนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้วิธีปิดก๊อกน้ำมันแล้วมันก็ยังซึม ปกติถ้าคาบูมัน น้ำมันมันล้นถ้วยคาบูนี่ เวลาเราปิดก๊อกน้ำมันมันก็จะหยุดไหลนะครับ อันนี้ปิดก๊อกน้ำมันแล้วมันก็บ่หยุดไหล มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเช็คง่าย สายน้ำมัน คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนสายน้ำมันเครื่องสูบน้ำตัวนี้ว่าเขาเปลี่ยนลักษณะจั่งใด ซึ่งผมอาจจะเฮ็ดบ่คือเพื่อนช่างคนอื่นปานใดนะครับ อาจจะยกหน้าแข้งหลังไปจั่งซั้นนะครับ แต่ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางในการทำงานนะครับผม ก็เลยทำการแก้ไขเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ